ก็สวัสดีครับอยู่กับเราเช้านี้นะครับผม หลังจากไม่ลงคลิปนานนะครับผมอยู่กับเราทีมงานวรเชษฐ์นะครับผม วันนี้เข้าหน้างานนะครับผมดีดย้าย ป้ายนะครับผม ป้ายกรมทางหลวงนครพนมนะครับผม อยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับผม ก็ดีดย้ายถอยหลังนะครับผม ถอยหลังออกข้างนิดนึงนะครับผม หลังจากนอน1วันนะครับผมฝนตกหนักนะครับผม เมื่อวานฝนตกหนักนะครับผมวันนี้เลยเข้าหน้างานนะครับผม รอติดตามชมครับผมว่า จะออกมาสวยขนาดไหนนะครับผม ด้านหน้าออกไปไม่ได้ครับผม เดี๋ยวรอชมตอนทำงานเดี๋ยวจะออกไปถ่ายให้ดูนะครับผมด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ครับผมอัปเดตหน้างานก่อนทำนะครับผม รอติดตามชมไปเรื่อยครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ทีมงานกำลังขนของลงรถนะครับผม อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้ยาวนะครับผมอัปเดตหน้างานนะครับผม ยาวประมาณ 10 เมตรนะครับผม เพราะตัวข้าง นี้ไม่ได้เอาไปนะครับผม เอาไปเฉพาะแค่ ตรงเสานี้ถึงเสานี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม สูงประมาณ3 เมตรนะครับผมความสูง ถึงยอดนะครับผมประมาณ3 เมตรนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวอัปเดตหน้างานให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ออกบ้านประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับผมงวดนี้ ต่อกันยาวๆครับผม เสร็จหน้างานหลังนี้ต่อหนองบัวลำพูนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม ไปตามชมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ